กุ้งพลอยชี้แจงหลังอดีตสามีโพสต์แรงเรื่องจริงไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันสืบเนื่องจากประเด็นที่หนุ่ม ศรรามโพสต์อินสตาแกรมขออนุญาตชี้แจงเรื่องปัญหาโทรศัพท์ของเจ้าตัวที่โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้เป็นเพราะอดีตภรรยาแอบไปขอซิมใหม่ลั่นชีวิตนี้ต้องการอยู่กับลูกแบบสงบไม่ต้องการความวุ่นวายตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดกุ้งพลอยได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ผ่านทางไลฟ์ TikTok ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดมีการพูดคุยกับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งรู้สึกเสียใจและน้อยใจทำไมคิดกับตนแบบนี้ถ้าตามกฎหมายกุ้งพลอยก็ไม่ผิดถ้าตามเจตนากุ้งพลอยก็ไม่ผิดพอได้คุยก็พอที่จะเข้าใจและพี่เขาก็เข้าใจก็แสดงว่าจบพร้อมทั้งเล่ามือถือกุ้งพลอยหายกุ้งพลอยมีใบแจ้งความมีพยานด้วยที่ไปสถานีตำรวจไปแจ้งความไปทำบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์มันเป็นของกุ้งพลอยนะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากความจริงมันไม่มีเจตนาที่ไม่ดีเลยสักอย่างเจ้าของเบอร์ก็คือกุ้งพลอยพอไปเอาเบอร์มาก็บอกว่าเขาเอามาทั้งหมดก็ไม่รู้หรอกว่าเบอร์นั้นน่ะเป็นเบอร์อะไรยังไงเพราะฉะนั้นกุ้งพลอยถึงได้บอกว่าถ้าคนที่จะต้องกลัวมันควรจะเป็นกุ้งพลอยมากกว่าที่เบอร์นั้นมันเป็นชื่อเป็นเบอร์ของกุ้งพลอยและโอเคกุ้งพลอยเป็นคนซื้อมากุ้งพลอยเป็นคนซื้อเองจ่ายเงินด้วยตัวเองแต่ให้พี่เขาใช้นานจนลืมไปแล้วเพราะว่ามีหลายเบอร์ถ้าจะกลัวกุ้งพลอยกุ้งพลอยควรเป็นคนที่จะกลัวมากกว่าเพราะชื่อเป็นของเราแต่ผู้ใช้เป็นคนอื่นแต่กุ้งพลอยไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวเพราะเชื่อใจพี่เขาพี่เขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้ทำอะไรได้หมดเลยเพราะฉะนั้นกุ้งพลอยอยากให้ทุกคนคิดว่ามันมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นและเข้าใจผิดมากกว่าตอนนี้เคลียร์แล้วก็จบแล้วพี่หนุ่มลบโพสต์แล้วก็แสดงว่าพี่เขาเข้าใจเราไม่มีเจตนาอะไรก็ถือว่าโอเคแล้วกุ้งพลอยเชื่อว่าเจตนาดีทุกอย่างจะออกมาดีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ